ข้างในออกแกไหนข้างในออกแกไหน
ตำบลหนองไผ่ถูกต้องไหม
ข้างในข้างในตุ้มตาม ไอ้ฟอนมองเห็นไหมน่ะ หน่อยอัพหน่อยข้างหลังข้างหลัง ตัดสิง
เนี่ย จังหวะอย่างเงี้ย
ดูจังหวะ เฮ้ยบอลเสียแล้วตามดิบอลเสียเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนข้างบน ไปเองไปเองตาม
เร็วไปเร็ว หาย เฮ้ย ตั้งตั้งหัว
เยอะมากเยอะมาก
เพลงน้อยขอสอง
เอ้ยมันง่ายเกินไหมง่ายเกิน เก็บบอลก่อนไอ้วิว ไอ้เพลงเนี่ย อย่ามา ไอ้เพลง
ห้ามแลนห้ามแลน
ต้องพวดเข้มไม่ต้องพวดปิดไล่ใน
ไอ้หลังเดิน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 หน่อยเร็ว คิวคิว
เพลงมาหน้าบอลไอ้เพลงมา
ไอ้ทีมทีมพอดีเลยไหม
นะ
โอเคไม่เป็นไร
อยู่เมื่อกี้ต้องลงมาข้างในก่อน
ขอโทษเพื่อนด้วยขอโทษเพื่อนด้วยจริงนอต
ไปเลย
จ้างหน่อยจ้างหน่อย ไปเลยหนีไปดิวิว
เพลงเพลง
ไกลจัง
เอาเล่นเล่นเล่น
เดินหน่อย
อยากให้มันหน่อยดิ
เดินหน่อยดิ
เดินมาเดินมา
เพลงเพลงเพลง
เออไปไปเพลง
สวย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 
ไป โป่งลางเฮ้ย
โป่งลาง หน่อยดิใน
อ๋อ อย่างเดียวเลยต่อไม่เอาบอลนี่ไง
เยี่ยมมาก เต้เต้
เอาดิเอาดิ
ยิงใส่เอาใส่เอา
ยืนยิงใส่มาได้
นี่ละนี่
ไม่เป็นไรไม่
วันนั้นทำอะไรก็ได้ สามหนึ่งเลี้ยงกัน ตั้งท่าเหรอไอ้ เฮ้ยเพลงหน่อยเพลงหน่อย
ออกซ้ายมา
อยู่หลังเข้านะเทียว เดียวเชิญได้เชิญเลยเชิญ
เอาเอาน้ำเอาน้ำมาเร็วเตรียมน้ำ
เวฟแล้วนะเวฟลุกไปดิ
เว็บเว็บลงเลยเว็บจับทำไมเว็บ
เอ้ยกาก้าช่วยหน่อยกาก้า ยากยากยาก
สร้างงานโอบาเอ้ย
ไปดิ
มาลำมาลำ
เอ้า
ยิงแล้วยิงแล้ว
กาก้านะกาก้านะ กาก้านะ เอาดิ
ไอ้น็อต
จะเปิดออกตรงนี้
เข้าไปนี่ได้ไหมต้องล็อกอ่ะ
ทีมได้ไหมทีม
ไปไปแล้ว ไม่ลำนะกาก้า
เฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ย
กูแบ่งกันลงไป
ให้ปืนแถวสองอ่ะ
มันก็ผม
ปืนแถวสอง
ยางไปเขาแม่สภาพเขาก็นั่งอันนี้แม่ว่านคนไทยยางไปผมก็ไอ้เยี่ยนั่นแม่ ว่านว่านที่นั่นยางไปผมสผ้ายางมาจับผมก็บอกแบ่ง ที่ไปทำสองเขาเพื่อนที่ตาย
ไม่ได้ต้องสาเด็กนะ
ที่นี่กูสูเรื่องไปผมไม่ได้ดอกนี่
บอลำบอลำแบงไป
เอ้าเฮ้ยบักเขาหน้าประตู
หมอยนะประตูหมอยสองสองหมอย
สวยแม่งสวย ทำเอาเลยเพื่อน
ไป เบิ้ง
นั่นแหละได้แล้ว
ไปไป
ไปไปเลย
ข้างในข้างในข้างในหมอยข้างใน
ข้างใน
ยาก
นี่ไง
เฮ้ย
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ไอ้หมอยรอก่อนหมอย
เออนั่นละมือ
ปิดในนะปิดไลน์ในนะ
ไป เฮ้ยมาช่วยพี่มากันได้
รีบระวัง ข้างในออกแกไหนดีๆเที่ยวออกแกไหนเที่ยว เที่ยว
เยี่ยมชิ้น นอนนอนนอน
โอเค
นี่เว้ย
ลุม ไล่ไล่ต่อดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลไม่ตาย
ใต้ไม่รุด นะ ไว้ใจน้องเด้อไว้ใจน้องเด้อคอเด้อคอเข้ามาเลย เออต้องไว้ใจน้องต้องไว้ใจน้องมันนะ
เอาเร็ว
ไว้ใจน้องมัน มาเล่นร่วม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  มาดิเตะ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 เติมเตะเติมเตะเติมเติมไปแล้วเยี่ยมขอเลย มึงยิงมึงยิงหรือมึงขอสนะ
เฮ้ย